อินเดียกำลังจะเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกปีหน้าแล้ว จากฐานข้อมูลประชากรของอินเดีย เราพบว่ามีประชากรมากกว่า 1,300 ล้านคน และกำลังจะแซงประเทศจีนในอีกปี 2 ปีข้างหน้าครับ หนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลก็น่าจะเป็นที่ว่าประเทศอินเดียมีการแต่งงานปีละ 10 ล้านคู่ เมื่อหารเฉลี่ยต่อเดือนตกเดือนละ 830,000 กว่าคู่ เราหารต่อไปว่า 1 วันเนี่ยตก 27,000 กว่าคู่ และ 1 นาทีตก 1,100 กว่าคู่ครับ ชาวอินเดียนิยมที่จะไปจัดงานแต่งงานนอกประเทศอินเดีย และประเทศไทยอยู่อันดับต้นๆที่เขาเลือกกัน เรามีข้อมูลว่าการจัดงาน 8 อันดับที่ใช้เงินมากที่สุดในโลก 5 อันดับเป็นของชาวอินเดีย ชาวอินเดียที่มีฐานะมักจะจัดงานนอกประเทศ โดยใช้เงินใน wedding แต่ละ wedding ไม่ต่ำกว่า 30-50 ล้านบาท เราควรจะโปรโมทประเทศเราให้เป็น wedding destination ให้กับชาวอินเดียมาจัดงานในกรุงเทพภูเก็ต พัทยา และอีกหลาย ๆ ที่ที่เป็นที่ชอบของเขา ลองคิดดูจะมีการสร้างงานแค่ไหน หากมี wedding 1 wedding ที่ใช้เงินประมาณ 50 ล้านบาทมาจัดในประเทศไทย ได้ทั้งอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมแรงงาน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมการโรงแรม นี่ยังไม่นับเศรษฐกิจที่จะหมุนเวียนภายในพื้นที่ต่างๆ ที่มีการจัดงาน ในงาน wedding 1 wedding จะมีคนมาอยู่ประมาณ 200-500 คน นั่นก็คือเหมา flight มาเลย คงเป็นไปไม่ได้ที่ทั้ง 10 ล้านคู่จะมาแต่งในเมืองไทย แต่ประเทศอินเดียมีคนรวยที่มีฐานะมีเงินมากกว่า100 ล้านเนี่ยอยู่ถึง 100 ล้านคน ในนั้นมีคนที่มีความมั่งคั่งระดับสูงอยู่ถึง 10%นั่นหมายความว่าประมาณ 130 ล้านคน ถ้าเกิดมีการแต่งงาน 10 ล้านคู่ และเราขอเพียง 1%จากนั้น นั่นหมายความว่าถ้าแสนคู่มาแต่งงานในเมืองไทย และใช้เงินเฉลี่ยคู่ละ 10 ล้านบาท นั่นคือ GDP อีก 1 ล้านล้าน And that's 1 minute with Rahm. See you next time.